ในโลกของยุทธศาสตร์ทางทหารที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อาวุธนำวิถีที่มีประสิทธิภาพสูงกลายเป็นกุญแจสำคัญในการควบคุมภูมิภาค และล่าสุดจีนได้เปิดตัวขีปนาวุธต่อต้านเรือรบรุ่นใหม่อย่าง YJ-83 หรือ YINGJI-83 ซึ่งสร้างความสนใจอย่างมากในแวดวงการทหารทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการนำขีปนาวุธรุ่นนี้มาติดตั้งบนรถถังดัดแปลงพิเศษ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของหน่วยรบภาคพื้นดิน YJ-83 เป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือความเร็วสูงที่จีนพัฒนาโดยมุ่งเน้นการโจมตีเป้าหมายในระยะกลางถึงไกล มันถูกออกแบบให้สามารถทะลุทะลวงระบบป้องกันของเรือรบยุคใหม่ ด้วยเทคโนโลยีนำวิถีแบบเรดาร์อัตโนมัติผสมผสานกับระบบอินฟราเรดในช่วงท้ายของวิถีการบิน ทำให้ขีปนาวุธสามารถตรวจจับและล็อกเป้าได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยสัญญาณรบกวน อีกทั้งยังมีระบบต้านการรบกวนแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย ทำให้การยิงขีปนาวุธนี้แทบจะไม่สามารถถูกสกัดได้ง่ายๆ สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือการนำขีปนาวุธ YJ-83 มาดัดแปลงติดตั้งบนรถถังหรือยานเกราะล้อยาง ทำให้มันกลายเป็นอาวุธที่มีความยืดหยุ่นสูง สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วในภูมิประเทศที่หลากหลาย โดยเฉพาะในพื้นที่ชายฝั่งและแนวปะทะที่ต้องอาศัยการยิงจากพื้นสู่ทะเล รถถังที่ติดตั้ง YJ-83 มักมาพร้อมกับเรดาร์ควบคุมการยิงขนาดเล็กและเสารับสัญญาณดาวเทียม เพื่อเพิ่มความแม่นยำและความสามารถในการเล็งเป้าหมายแบบเรียลไทม์ ในเชิงยุทธศาสตร์ขีปนาวุธ YJ-83 สร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ เพราะมันช่วยให้หน่วยรบภาคพื้นดินสามารถคุกคามเรือรบของศัตรูได้โดยตรง โดยไม่ต้องพึ่งพาอากาศยานหรือเรือรบขนาดใหญ่ ซึ่งหมายความว่าจีนสามารถกระจายอำนาจการยิงออกไปในหน่วยรบเล็กๆที่มีความคล่องตัวสูงและทำให้การรับมือจากฝ่ายตรงข้ามซับซ้อนมากขึ้น การยิงขีปนาวุธจากรถถังที่พรางตัวอยู่ตามแนวชายฝั่ง สามารถเปลี่ยนสมรภูมิทางทะเลให้กลายเป็นพื้นที่อันตรายสำหรับเรือรบศัตรูทุกลำ ด้านคุณสมบัติทางเทคนิค YJ-83 มีระยะยิงที่ประมาณ 180-250 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและสภาพแวดล้อมทางยุทธวิธี ตัวขีปนาวุธมีหัวรบระเบิดแรงสูงที่สามารถเจาะเกราะของเรือรบขนาดใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความเร็วของมันอยู่ในระดับความเร็วเสียงย่อย ทำให้มีความยากในการตรวจจับจากระยะไกลเมื่อเปรียบเทียบกับขีปนาวุธที่มีเสียงดังกว่า นอกจากนี้ยังสามารถยิงในรูปแบบ ยิงแล้วลืม หรือ Fire and Forget ซึ่งช่วยให้ผู้ยิงสามารถถอนตัวหรือเคลื่อนที่ต่อได้ทันทีโดยไม่ต้องควบคุมการยิงต่อเนื่อง การเปิดตัว YJ-83 บนแพลตฟอร์มรถถังยังแสดงให้เห็นถึงแนวคิดใหม่ในการบูรณาการระบบอาวุธระหว่างกองทัพบกและกองทัพเรือของจีน โดยเฉพาะในบริบทขององค์การควบคุมทะเลจีนใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทที่ตึงเครียดตลอดเวลา ขีปนาวุธชนิดนี้สามารถใช้ในการป้องกันชายฝั่ง หรือแม้กระทั่งเป็นเครื่องมือเชิงรุกในการขับไล่เรือรบของชาติที่เป็นคู่แข่ง หากเกิดความขัดแย้งทางทหารขึ้นอย่างฉับพลัน แม้จะยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการถึงจำนวนของระบบอาวุธ YJ-83 ที่ติดตั้งบนยานเกราะหรือรถถังของจีน แต่จากภาพถ่ายดาวเทียมและรายงานข่าวกรองทางทหารบางส่วน ชี้ให้เห็นว่ามีการทดลองใช้งานจริงในเขตชายฝั่งภาคใต้และบางส่วนของมณฑลฝูเจี้ยน ซึ่งอยู่ใกล้กับไต้หวันการเคลื่อนไหวเช่นนี้แสดงถึงความพร้อมของจีนในการใช้กำลังเชิงรุกหากจำเป็น สรุปแล้ว YJ-83 ไม่เพียงเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือรบที่ทรงพลังเท่านั้น แต่การนำมาติดตั้งบนรถถังหรือยานเกราะยังเป็นการยกระดับยุทธศาสตร์การรบภาคพื้นดินสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง ความสามารถในการโจมตีเป้าหมายทางทะเลจากบนบกได้อย่างแม่นยำและคล่องตัว ช่วยเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับการป้องกันชายฝั่ง และทำให้ศัตรูไม่อาจประมาทต่ออำนาจการยิงของหน่วยรบเล็กได้อีกต่อไป โลกกำลังจับตาดูว่า YJ-83 จะเปลี่ยนสมการของสมรภูมิยุคใหม่ได้มากเพียงใด และนี่คือการเปิดตัวที่อาจกลายเป็นหมากสำคัญในเกมยุทธศาสตร์โลกใบนี้.